มาครับ หลังจากจบบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้นะฮะ ก็เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ มาแก้แค้นนะฮะ ใส่ทางแอสตันวิลล่าได้ถึงที่วิลล่าปาร์คบ้านของแอสตันวิลล่าเลยนะครับ0-2 ต้องชมความเฉียบขาดของฝั่งปืนใหญ่นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ต้องบอกว่า โอ้โหดุเดือดเลือดพล่านกันพอสมควรนะ
ส่วนแอสตันวิลล่าเองก็โทษอะไรไม่ได้เลยนอกจากตัวเองโอ้โห
ใช่ใช่เกมนี้คือโทษอะไรไม่ได้เลยนอกจากตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู 11 ตัวจริงจากทั้ง 2 ทีมกันซะก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านของวิลล่าเนี่ยก็ระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเอมี่มาติเนสนะฮะแนวรับก็มีลูกาดีน เปาตอเลสนะครับมีทางด้านของคอนซ่าแล้วก็แมตตี้แคสนะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นเตเลมันจับคู่กับโอนาน่านะครับ ปีกซ้ายเป็นแม็กกินแล้วก็ปีกขวาเป็นเลออนไบลี่นะครับ ส่วน 2 ตัวรุกเนี่ยเป็นทางด้านของโอลี่วัตกินนะครับแล้วก็โอ้โหอีกาลาเมสซี่โรเจอร์นะฮะ <laughs> เกมนี้
โหแม่งเกมนี้แม่งพลิ้วจริงๆ
<laughs> ส่วนฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ วันนี้ก็ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายานะครับ แนวรับก็มีเบนไวท์ซาลิบานะครับ กาเบรียลแล้วก็จูเลียนทิมเบอร์นะครับ ตรงกลางเนี่ยก็เป็นไดเคนไรท์จับคู่กับทางด้านของโทมัสปาเตนะฮะ แล้วก็แนวรุกเนี่ยมีโบโยซาก้านะครับ มาตินโอเดกาดกาเบรียลมาติเนลลี่ แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นคิงไคฮาแวตนะฮะ ก็เริ่มเกมมาต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมเขียนคำว่าเข้มข้นไป แต่ผมวงเล็บข้างหลังว่าอึดอัด เพราะว่ามันเป็นเกมที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่อยากมีใครพลาดก่อนอะ
แล้วก็เอาจริงแล้วคือทรงเกมคือเป็นเกมที่มีคุณภาพทั้งคู่อ่ะ
ใช่ คือผมเห็นเลยว่าเน้นแบบเน้นทั้งคู่แต่ก็โอเคแหละไม่ได้มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่พยายามบูมบามหรือ control เกมจนมากเกินไป
หวือหวาเกินไปอ่ะ
เพราะว่าหลายๆคนก็รู้ดีว่าถ้าหากว่าพลาดแล้วเสียโอกาสเนี่ย มันอาจจะทำให้คู่ต่อสู้ลงโทษได้เลยนะ เพราะว่าวิลล่าเองเนี่ย ถ้าหากมองแค่ชื่อนะ ก็มีดีพอที่จะสวนใส่อาร์เซนอลเหมือนกัน ส่วนอาร์เซนอลก็รู้ดีอยู่แล้วว่า ถ้าหากคุณกำลังจะไปบุกใส่เขาแล้วอยู่ดีคุณพลาดคุณโดนตัดเนี่ยโอ้โหบูโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลลี่ไคฮาวเวตอย่างเงี้ย
พร้อมสวนอยู่แล้วอ่ะ
มันก็พร้อมจบมันก็เลยเป็นเกมที่เข้มข้นวงเล็บอึดอัดเอาไว้นะครับ เป็นการช่วงชิงกันไปกันมาของแต่ละฝั่งนะ แต่ว่าวิลล่าเนี่ยเจอข่าวร้าย ผมใช้คำว่าข่าวร้ายต่อเนื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกเหมือนจะมีปัญหาที่โอนาน่าที่มีอาการบาดเจ็บ แต่โอเค เล่นต่อได้ สักพักหนึ่งกลายเป็นแมตตี้แคสนะครับ ซึ่งโอ้โห ต้องบอกว่าโชคร้าย จังหวะที่ 9แล้วเหมือนมันตึงแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยจับไปที่บริเวณขาด้านหลัง
น่าจะหนักเลยอ่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น hamstring หรือเปล่านะครับ เพราะว่าจบเกมปุ๊บเราอัดเลยต้องรอทางอูนาเอมิลี่เนี่ย confirm อีกทีนึงว่าเป็นอะไร แต่ผมคิดว่าถ้าจะเจ็บแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาตรวจอีกสักพักหนึ่งเลยนะ กว่าจะรู้ว่า
คิดว่าน่าจะหนัก
แล้วก็สุดท้ายคือเล่นต่อไม่ไหวนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ในนาทีที่ 16 เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกมันมีอาการบาดเจ็บของลีออนไบลี่อีกที่เหมือนแบบเท้าพลิกอ่ะ
ขาพลิกอ่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ไหวแต่แบบเหมือนจะลุยต่อได้แล้วก็ลุยต่อแล้วก็กลายเป็นคนที่โอ้โหจี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะเลออนไบลี่ในเกมนี้นะครับ โอกาสของผู้มาเยือนเนี่ยคืออาร์เซนอลเนี่ยวันนี้ในช่วงแรกอะเวลาที่เขาบิวอัพเกมอะยูเลียนทิมเบอร์ที่ลงมาแทนชีเซนโก้เนี่ยคือหุบเข้าไปเป็นเหมือนแบบ invert fullback เลยนะ หุบเข้าไปแล้วก็เวลาอาร์เซนอลบิวเกมเนี่ยเหมือนจะยืนเป็นหลัง 3 ก็คือมีกาเบรียลซาลิบาแล้วก็เบนไวท์แต่วันนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองก็มีจังหวะที่แบบบิวพลาดเหมือนกันอะ
มีข้อผิดพลาดเล็กน้อย
ใช่ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางวิลล่าเองก็ไม่สามารถฉกฉวยโอกาสตรงนั้นได้ โดยเฉพาะโอกาสที่สำคัญมากๆในเกมนี้นะครับของโอลิวัตกิน มีโอกาสที่จะทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำก่อนถึง 2 ครั้ง ในครึ่งแรกเนี่ยมี 1 ครั้ง เห็นชัดเจนเลยคือเป็นจังหวะที่บอลเนี่ยตะลุยมาจนถึงหน้ากรอบเขตโทษผ่านมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนเนี่ยจ่ายมาให้โอลิวัตกินแต่วัตกินเลือกที่จะตวัดยิงเลยโดยที่ไม่จับ โดยที่ตอนนั้นเรา
แล้วโอ้โหแม่งยิง
คือมันรีบยิงเกินไปอ่ะ
มันยิงออกแบบ เออ
มันรีบยิงเกินไปมันเบี้ยวแบบผมใช้คำว่าทุเรศอ่ะแม่งเบี้ยวทุเรศอ่ะ
เอาจริงผมรู้สึกว่ามันพอมีเวลาในการจับหรือแต่งก่อนด้วยซ้ำอ่ะ
ใช่ มันมีเวลาเยอะมาก เพราะมันไม่มีใครที่อยู่ในระยะที่แบบโอเค ถ้าจะใกล้เคียงสุดเนี่ย ก็คงเป็นทางด้านของดาวิดลายาที่จะพุ่งเข้ามา แล้วก็ต้องแบบผมใช้คำว่า super save อะเพราะมุมมันก็แบบเปิดกว้างพอสมควร
อืม
แต่เหมือนแบบรีบยิงตวัดก็เลยพลาดไปนะครับสำหรับทางด้านโอลิวัตกิน ซึ่งโอ้โห เน้นแบบไม่มีอะไรจะเน้นไปมากกว่านี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 0-0 เราก็ใช้คำว่ามันเป็นอะไรที่โหยังมองไม่ออกว่าจะออกหน้าไหนนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยคือผัดกันมีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็มีช่วงเวลาที่แย่เลยนะครับ แล้วก็พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าโอลิวัตกินพลาดครั้งที่ 2 ซึ่งการพลาดครั้งนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากครั้งแรกเลยคือมันแบบจ่อๆอ่ะผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนยิงแต่ว่าจังหวะยิงครั้งแรกอ่ะคือบอลมันไปชนคานเสร็จแล้วบอลมันลอยมาหาวัตกินที่แม่งแบบไม่มีอะไรแล้ว
โล่งเออ
นอกจากลายย่าที่อยู่แบบตรงหน้า คือคุณจะหม่งไปทางไหนซ้ายหรือขวาหรืออะไรก็ได้อะแต่แบบไปหม่งแล้วก็คือผมใช้คำว่า
แล้ว
super save โคตรอภิมหา super save จากลายย่าเลยแล้วกัน
โอ้โหผมไม่รู้วันนี้2นัดนี่ลายาแกไม่รู้ไปลงยันอะไรมานะยิงไงก็ยิงไม่เข้าเลย2เกมเนี่ย
คือโอ้โหแม่งโคตรจะเซฟเลยนะครับลายาแล้วก็คือมันช่วยชีวิตทำให้อาร์เซนอลน่ะยังอยู่ในเกมได้ผมคิดว่าถ้าวิลล่าขึ้นนำก่อนน่ะคือเรายังไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายจะเกิดอะไรแต่ว่าไอ้ความเขี้ยวของอูไนเอมิลี่อ่ะมันจะส่งผลให้อาร์เซนอลเล่นยากกว่าเดิมแน่นอนถ้าหากว่าเสียประตูขึ้นนำอ่ะ
อืม ใช่
แล้วก็ที่จริงมันก็ไม่ได้มีฝั่งเซฟแค่ลายาเท่านั้นนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยทางด้านของเอมี่มาติเนสเองก็มีโชว์ลูกเซฟเหมือนกันนะไอ้ลูกหลุดของบูกโยซาก้าแต่ลูกนั้นเนี่ยมันก้ำกึ่งล้ำไม่ล้ำแต่ว่าจังหวะเซฟของเอมี่มาติเนสก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะจนสุดท้ายนะครับมิเกลอาร์เตต้ามีการเปลี่ยนตัวแล้วก็ส่งทีเด็ดนะฮะตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงนะครับเลโดทอสซาลงมานะครับในทีที่ 65 จังหวะนั้นเนี่ยทางด้านของแอสตันวิลล่าเองก็เปลี่ยนเหมือนกันก็คือเอาทางด้านของจาคอบแรมซี่นะครับกับไอดูรานลงมาแต่กลายเป็นว่าทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเลือกเปลี่ยนตัวได้ถูกเป๊ะจริงๆนี่คือไม้ตายขั้นสุดยอด
Super sub อืม
สุดอภิมหาโคตรพ่อโคตรแม่ super sub
<chuckles>
สัมผัสแรกทอสซาแม่งทำประตูเลยแล้วแม่งมาจากไหนไม่รู้ด้วยเหมือนวิชาหายตัวเพราะว่า จังหวะที่ได้ประตูเนี่ยมันเริ่มจากตั้งแต่ทางด้านของบูกโยซาก้าที่ ตะลุยเข้าไปแล้วก็สุดท้ายหลุดเข้าไปสุดเส้น ยัดเข้ามาตรงกลาง ซึ่งทางด้านของวิลล่าก็พยายามสกัดแหละ และไอ้โรเจอร์เนี่ยโอ้โหที่แม่งที่ฟอร์มดีสุดๆในเกมเนี่ยมันไปสกัดเข้าทางทอสซาที่วิ่งเข้ามาพอดีเหมือนแบบ
ก็เรียบร้อยเลยอืม
จะกำลังจะ แล้วก็ทอซาซัดเข้าไปเลยนะครับ มันกลายเป็นว่าความแตกต่างของเกมนี้เนี่ยมันคือความคม เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้านับในสถิติครึ่งหลังถ้าผมจำไม่ผิดนะ การยิงตรงกรอบครั้งแรกของอาร์เซนอลก็มาจากทอซานี่แหละในนาทีที่ 66 แล้วเป็นประตูเลย
เออคือเอาจริงอะรูปเกมก่อนที่อาร์เซนอลจะนำอะโอ้โฮวิลล่าก็ถือว่ามีโอกาสเยอะพอสมควรเลยด้วยซ้ำ
ใช่ ซึ่งอย่างที่เราบอกก็คือมันคือจุดเปลี่ยนโดยแท้จริงอ่ะโอลี่วัตกิน
อืม
ถ้าคุณยิง 2 จาก 1 ครั้งเข้าอ่ะ ผมว่ามันทำให้เล่นง่ายขึ้นกว่านั้นพอสมควร เพราะว่าอาร์เซนอลพอนำปุ๊บเนี่ย วิลล่าต้องใช้คำว่าช็อตไปเลยนะ
ต้อง พยายามบุกด้วยนะต้องพยายามบุกด้วยแถมหลังก็เปิดอีก
ใช่ แล้วมันแบบว่ามันดูแบบไม่ไหลลื่นไม่ flow มันเหมือนแบบช็อตไปเลย แล้วก็สุดท้ายอาร์เซนอลก็ได้ประตูฝังโลงนะครับในทีที่
อืม
77 หนีห่างเป็น 2-0 นะครับ จากทางด้านของโทมัสปาเตนะ ก็จังหวะนี้เนี่ยทอซามีส่วนร่วมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ได้บอลจากฝั่งซ้ายนะครับ ที่วิ่งทะลุเข้าไป แล้วก็ปาดมาหน้าประตูแล้วมันไม่มีใคร มันก็เลยหลุดไปถึงซาก้า แล้วก็ซาก้าเนี่ยก็เลาะมาก่อนที่จะจ่ายมาให้กับทางด้านโทมัสปาเตวิ่งมายิงนะครับ ซึ่งลูกนี้เนี่ยเอมี่มาร์ติเนสพุ่งปัดแล้วแหละ แต่มันไม่พ้นจริงๆ
แต่มันมุมจริงๆอืม
ก็เลยสุดท้ายนะครับ จบเกมนะอาร์เซนอลสามารถล้างแค้นนะครับ ใส่ทางด้านของแอสตันวิลล่าได้นะครับ0-2 ซึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าแฟนปืนอาร์เซนอลน่าจะสะใจแบบสุดๆอะเกมเนี้ยก็เป็น 3 แต้มที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับเหล่าปืนใหญ่นะเหล่าแฟนๆปืนใหญ่นะครับ ก็มาดูสถิติในเกมนี้กันหน่อยนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยครองบอลน้อยกว่านะครับ 39% ต่อ 61% นะครับ โอกาสยิงเนี่ยเจ้าบ้านมีเยอะกว่าด้วยซ้ำนะคือ 11 ครั้ง แต่ว่าตรงกรอบ 3 แต่ว่าไม่ได้ประตูเลยนะครับ เพราะว่าลูกยิงของโอลี่วัตกินไอ้ลูกแรกที่แม่งยิงทุเรศทุเรศอ่ะ
ยิงออกไปเองอะอืม
มันน่าจะไม่นับเป็นการยิงตรงกรอบด้วยซ้ำนะฮะ ส่วนฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสยิง 9 ครั้งตรงกรอบ 4 ได้มา 2 นะครับ ซึ่งโอ้โห จุดแตกต่างเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า
ความคมอืม
มันคือความคมพื้นที่สุดท้ายจริงๆนะฮะสำหรับทางหน้าของปืนใหญ่อาร์เซนอลคือมันเป็นเกมที่เครียดอ่ะผมเห็นได้ชัดเลยว่านักเตะอาร์เซนอลเองก็มีความเครียดบวกความกระหายนะคือแน่นอนแหละไอ้เรื่องการอยากเอาชนะวิลล่าผมว่านักเตะอาร์เซนอลอะ
เต็มร้อยอยู่แล้วอะอืม
แม่งออกอาการชัดเจนว่ากูจะเอาเกมนี้อ่ะแต่มันก็มีความเครียดหรือความตึงให้เห็นเหมือนกันระหว่างแบบต่อเกมมันจะมีจังหวะบิ้วพลาดจ่ายพลาดจ่ายเสียอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็ยังสามารถเอาตัวรอดผมว่าผมไม่ใช้คำว่าเอาตัวรอดแล้วกันผมว่าองค์ประกอบโดยรวมอ่ะอาร์เซนอลแม่งดูดีกว่ามากๆเลยนะในเกมนี้นะครับต้องรอดูแล้วกันว่าในซีซั่นนี้อาร์เซนอลจะคือมันเป็นเกมที่ทำได้แล้วอ่ะวิลล่ามันคือตัวส่งผลต่อพวกเขาในซีซั่นที่แล้วแต่ว่ารอบนี้เจอกันเร็วก็ต้องรอดูอีกทีนึงว่าจะมีทีมอื่นหรือเปล่าที่กลายเป็นตัวส่งผลในการตัดสินนะครับส่วนวิลล่าเองเนี่ยโอ้โหผมว่ามันต้องแก้ไขเลยนะโดยเฉพาะวัตกินเนี่ยนี่เป็นเกมที่ 2แล้วเพราะว่าเกมแรกเองอ่ะก็เงียบ
อืม โอ้โฮ เราแบบ อืม เราก่อนเกมนี่โอ้โฮคุยอย่างดิบดีเลยว่าไอ้ตัวนี้อย่าไปหลุดนะอย่าไปทำพลาดให้มันนะโอ้โฮมันคมแน่นอนโอ้โฮเกมนี้แม่งเอาจังหวะไปทิ้งหมดเลย <chuckles>
แม่ง กูชมอย่างดีไอ้คลิปก่อนเกมอะว่าอย่าพลาดให้กับโอลี่วัตกินนะครับ
<chuckles> คมนู่น
เพราะเขาคือตัวอันตรายของแอสตันวิลล่าแม่งเอ้ยทุเรศชิบเอ๋ไอ้ลูกยิงลูกนั้นอ่ะโอ้โหโคตรจะเซ็งเลยนะ
เอาไปทิ้งทั้งหมดเลย เดี๋ยวต้อง ชมอาร์เซนอลแล้วก็ชมลายาด้วยที่โอ้โหแกช่วยชีวิตมาแบบ
โอ้โหแต่คือแต่ลาย่าเกมนี้แม่งแบบไอจังหวะเซฟลูกโหม่งจ่อๆของวัตกินอ่ะโอ้โหของจริงนะฮะ
โอ้โห คือเซฟช็อตนั้นไปปั๊บถ้ากล้องตัดไปแรมเดลนี่คือน่าจะต้องเก็บกระเป๋าย้ายแล้วล่ะ
<laughs> ก็เตรียมย้ายแล้วสำหรับแรมเดลเนี่ยเตรียมย้ายแล้วเพราะว่ายังไงก็น่าจะไม่ได้มีโอกาส
เบียดไม่ไหวหรอก
ขึ้นมาแน่นอนนะครับก็เกมนี้ถ้าหากจะพูดถึงข้อผิดพลาดฝั่งเจ้าบ้านก่อนแน่นอนมันคือความคมเลยที่ตัดสินในเกมนี้นะครับเกมรับเองเนี่ยผมว่าเอาจริงๆก็ถือว่าจัดการกับทางอาร์เซนอลได้โอเคนะครึ่งแรกเนี่ยทางด้านของอาร์เซนอลมีโอกาสยิงมากกว่าก็จริงแต่ว่าผมรู้สึกว่าความอันตรายอ่ะมันไปตกอยู่ทางฝั่งวิลล่ามากกว่าที่มีโอกาสยิงแต่ว่ามันไม่ดีพอนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสยิงน้อยกว่าแต่ความคมมันชัดเจนกว่าคืออาร์เซนอลในครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสยิง5วิลล่ามีถึง8แต่ว่าทำประตูไม่ได้เลยนะครับมันก็นั่นแหละ
นั่นแหละ
ความผิดพลาดของวิลล่าเนี่ยมันคือการจบสกอร์เลยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวที่เป็นแดนกลางอ่ะผมก็โอเคกับเขานะทั้งเตเลมันทั้งโอนาน่าหรือแม้กระทั่งโอ้โหไอตัวโรเจอร์เนี่ยจี๊ดจ๊าดจริงๆมอร์แกนโรเจอร์อ่ะคือแม่งแบบเอาจริงๆนักเตะ
ตะลุยไปดีมากอ่ะ
วิลล่าตัวกับนักเตะอาร์เซนอลน่ะนักเตะอาร์เซนอลแทบจะเอาไม่อยู่เลยนะไม่ว่าจะเป็นเลออนไบลี่ไอ้มอร์แกนโรเจอร์อะไรพวกเนี้ยคือสักทักษะในการดวล 1-1 อ่ะดีมากๆแต่อย่างที่บอกแหละถ้าคุณจะหลบไป4หลบไป5แล้วสุดท้ายยิงไม่เข้าเนี่ยมันก็ไร้ค่านะครับถ้าเทียบกับฝั่งอาร์เซนอลผมยังใช้คำว่าเกมนี้เนี่ยโอเคแนวรุกเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาไคฮาแวร์ตเองก็ไม่ได้มีจังหวะหวือหวามากมายมาร์ติเนลลี่เองก็ค่อนข้างเงียบแต่ผมใช้คำว่าตำแหน่งอื่นอ่ะมันสมดุลและมาตรฐานคือมันดีเป็นมาตรฐานอ่ะคือไม่ได้มาตรฐานนี่ไม่ได้หมายถึงอาร์เซนอลแย่นะคืออาร์เซนอลมันดีอยู่แล้วแล้วมันเล่นแบบมันจะต้องมีเกมที่โอเคแหละแนวรุกมันเครื่องไม่ติดอ่ะแต่ว่าโดยรวมอ่ะมันก็ยังคงอยู่ในฟอร์มที่มาตรฐานแล้วก็สุดท้ายอ่ะผมใช้คำว่าความอดทนต่อลูกเกมที่มันคือความกดดันที่เจอแล้วสุดท้ายพวกเขาทำได้แล้วก็ต้องชมอาร์เตต้ากับเลโดทอสซาด้วยนะครับที่เปลี่ยนตัวลงมาแล้วมันคลิกมันใช่จริงๆรวมไปถึงตัวสำรองอ่ะเกมนี้ได้เห็นริคาโลคาราฟิโอลี่และอาจจะมีเวลาน้อยไปหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าก็อาจจะได้เห็นตัวจริงในบอลถ้วยเหมือนกันนะสำหรับคาราฟิโอลี่เนี่ยอ่ะเกมนี้ถ้าให้เลือก
เอาไปทิ้งขว้างกันก็ ส่วนรวมมาก อ่า มันต้องมีตื้อๆมั้งแหละ อ่า
Man of the Match 1คนคุณเลือกใคร
ผมให้ลายา
เหมือนกัน
<chuckles>
<laughs> คือผมก็ให้ลาย่าเพราะแม่ง
มันคือช็อตตัดสินเกมเลยอ่ะไอช็อตนั้นอ่ะ
<laughs> ตราตรึงใจคือเราบอกเราพูดมาหลายคลิปเหมือนกันนะว่าคือ ถ้าหากว่าเกมที่มันใหญ่เจอใหญ่อะคือถ้ามันเงียบทั้งเกมน่ะแล้วมันมีโอกาสให้แบบ
ครั้งเดียวอ่ะ
คือถ้าพูดจะโอกาสให้มึงครั้งเดียวที่มึงจะต้องสอดออกมาแล้วมันต้องทำให้ได้อะมันคือถ้าทำไม่ได้อะสำหรับเกมเกมนึงอะมันอาจจะหายไปเลยแล้วก็ตัดสินเกมไปได้เลย
อืม
ซึ่งเกมนี้มันเห็นได้ชัดเลยนะว่าวิลล่าทำไม่ได้ แล้วเป็นทางอาร์เซนอลที่โอ้โหทางด้านของเจ้าหนูนินจาทอซาเนี่ยแม่งหายตัวฟุบเข้ามาแล้วก็จบเลยเกมเปลี่ยนไปเลยนะครับ
ถือว่าอาร์เซนอลเปิดฤดูกาลได้สวยงามนะ clean sheet 2นัดติด
คือผมรู้สึกว่ามันแข็งแกร่งเหมือนเดิมในแง่ที่อาจจะไม่ได้ยิงถล่มทลายเหมือนช่วงแบบถ้าเราจำได้ซีซั่นที่แล้วตอนที่อาร์เซนอลแบบว่ายิงเยอะๆแต่เกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ
มีช่วงยิงถล่มเยอะๆใช่
clean sheet
มีความแน่นอ่ะ
มันหนึบขึ้นอ่ะใช้คำว่าหนึบขึ้นแล้วกันเคี่ยวขึ้นนะฮะก็ต้องรอดูว่าอาร์เซนอลในซีซั่นนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับประมาณนี้หากว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆทั้งสองทีมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแมตช์นี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก่อนจากกันก็ขอฝากไว้หน่อยนะครับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ